เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaskKitten นะครับกลับมาพบกับผมอยู่คนเดิมนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ <laughs> คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นจากรูปหน้าปกแล้วนะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูของเล่นที่ผมจะมารีวิวกันเลยไปแท้แดเอาละครับนี่ก็เป็นน้องเนซึโกะนะครับผม ที่ผมได้ไปซื้อมานะครับแล้วผมมองว่าเออมันน่ารักดีนะครับก็เลยอยากมารีวิวลงช่องนะครับแล้วก็คิดว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของช่องก็อาจจะเปลี่ยนไปเวเวนี้บ้างนะครับแบบไม่ได้ลงแต่กันดั้มแล้วนะครับจะเอาอย่างอื่นมาเล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> นี่แหละครับก็จุดเริ่มต้นเล็กๆเนาะเริ่มจากไรเดอร์ไปแล้วนี่ก็มาดูพวกโมเดล figure ของ เรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะครับเออไม่มีท่านมุซันนะ <laughs> มีแต่เนี่ยแหละเนซึโกะอย่างเดียวโอเคนะครับสองสีตัวนี้มันจะค่อนข้างต่างกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ทำไมมันถึงต่างกันนะครับแต่สองตัวเนี้ยไม่ใช่สี original ทั้งคู่เลยนะครับเออคนไทยอาจจะชอบสี original นะครับแต่ว่าอันนี้รู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันนะเท่าที่คุยกับเจ้าของร้านมันจะเป็นเชิงงานจีนนะครับราคาประมาณสามร้อยบาทนะเออ ผมก็ จะพูดว่าไงดียังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะครับถ้าใครที่มีความรู้เรื่องนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่ารบกวนคอมเมนต์มาให้ผมได้เลยนะครับพอดีผมเองก็อยากรู้เรื่องพวกนี้นะครับเพื่อที่จะแบบเออเผื่ออนาคตจะเก็บเป็นตู้นะครับจะได้มีทั้งกันดั้มมีทั้งตัวอื่นอะไรแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนละกันเดี๋ยวขอยกเนซึโกะอันนี้ลงก่อน อืม เป็นเนซึโกะยืนนะครับอันแรก <laughs> ต่อไปพูดคำว่ายืนแม่งฮาฮาวะ เออนี่นะครับเป็นเนซึโกะตาเล็กนะครับน่ารักมีฐานมาให้นะครับแต่ถอดออกได้นะครับแบบนี้นะครับข้างล่างก็ไม่มีอะไรจังไรอย่างที่ ใครๆหลายๆคนคิดนะครับเออก็จะเป็นน้องเนซึโกะแบบเด็กเลยนะครับมองมองเหลือบมองเหลือบอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยว กล้องแม่ง <laughs> ไม่ค่อยโฟกัสเฉยเลยนี่นะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้ครับจะซีดๆหน่อยนะครับเนี่ย detail มันก็จะเอ้ยไม่โฟกัสอีกแล้วจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับอืม ก็คือพอได้นะครับเทียบกับราคาสามร้อยผมก็ค่อนข้างพึงพอใจเลยนะครับสำหรับ detail ที่ได้มาแบบนี้นะครับเออแต่ผมไปเห็นโมเดลอันเป็นพันงานญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันจะดูดีกว่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะเออแต่ผมจะมาตั้งโต๊ะเฉยๆตอนนั้นนะผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับนี่เป็นตัวแรกนะครับน้องเนซึโกะเออปล่อยภาพเบลอไป เนซึโกะยืนนะครับต่อไปเป็นเนซึโกะนั่งมั่งนะครับอืมมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอ่าตัวปัดฝุ่นของผมอะ มันไม่อยู่แล้วเออต้องใช้คำนี้ อันนี้ก็จะเป็นเนซึโกะแบบนั่งนะครับนั่งถือลูกแก้วอะไรอยู่สักอย่างนะครับถ้าเรามาสังเกต detail ดีๆนะครับเนี่ย จะมีสีเล็บด้วยนะครับอืมก็ให้มาค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ งานสามร้อยบาทเออมันจะเป็นโมเดลแบบตั้งเฉยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบโมเดลตั้งเฉยๆนี่ก็ผ่านไปได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่ชอบเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเนี่ย ตรงตูดเลยเนี่ยใส่ detail ยันตรงตูดเลยนะครับอืมตรงแบบตัวที่ตั้งอ่ะที่ไม่จำเป็นต้องใส่อ่ะเขาก็ใส่มาให้นะครับอืมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืองานจีนหรืองานอะไรนะครับเออเพราะว่า เจ้าของคนที่เขาขายผมเขาไม่ใช่เจ้าของโดยตรงไงเออเขาเป็นแบบ เหมือนฝากขายในร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้เนาะเออ ก็เลยได้มานะครับในราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับอืมมีนกตรงนี้ด้วยนะครับส่วนตัวนะครับผมติดกาวไปนะครับอืม จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเนซึโกะนะเออแต่ว่าตรงนี้เอาลงไม่ได้นะครับก็อย่าไปซนนะครับคือตั้งดูเฉยๆนะครับ เออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนซึโกะสองตัว <laughs> ขอลงคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับช่วงนี้ธุระเยอะไปหน่อยเออ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปปกตินะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แนวแบบกันดั้มอะไรเหมือนเดิมที่เคยทำแล้วนะครับกันดั้มก็มีนะครับแต่ว่าจะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเออเกมบ้างกันดั้มบ้างของเล่นอย่างอื่นบ้างนะครับอืม แล้วก็ถ้าอยากดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับหาหาได้จะหามาให้ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยฝากกดหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย